เป็นถึงหมอเงินเดือนบักสูงนึงยังมาขอเงินแม่ใส่อยู่บ่อยากอายคนเตี่ย
อีป้า ปากดีจังวะ ยุ่งอะไรด้วยอ่ะ
แม่ แม่ไปพูดให้คนอื่นฟังเหรอว่าผมเป็นคนไม่ดี
แม่บ่ได้เว้าหยังแม่บ่เคยได้เว้าหยังจักเทื่อ
แล้วทำไมอีป้านี่มันถึงมาด่าผมได้ล่ะ
มาแล้วติยาย มามา
มาแล้ว
จ้าจอนี่ละ
เอาไว้นี่เลยติ
จ้าว่างไว้นี่ละ เดี๋ยวหนูซอยยก หนูขอบใจหลายๆเด้อยายที่เอาทานมาส่งนะ
จ้า
เอานี่เงิน300ค่าทาน
ขอบใจหลายๆเด้อ ถ้ามันหมดอะบัดรุ่นบอกยายอีกเด้อยายสิเอามาส่ง
จ้ายายว่าแต่ยายน่ะคือขยันแท้หนูเห็นเผาถ่านขายตลอดเลยบ่เห็นพักเห็นเศร้าจักเทื่อสิเฮ็ดอีหยังกะด้อแท้
โอ้ย บ่แม่นดูแม่นมันอีหยังดอก เพราะว่าข่อยต้องหาเงินส่งลูกข่อยเรียน เดี๋ยวนี้ลูกชายข่อยไปเรียนหมออยู่กรุงเทพพู้นเดะ ใกล้จบแล้ว
ป๊าดลูกชายยายเรียนหมอพุ่นติ
แม่น
ว่าแต่เรียนหมอเนี่ยมันได้ใช้เงินหลายบ่ล่ะยาย
หลายเทอมหนึ่งก็หลายเงินอยู่จั่งว่าข่อยบ่ได้ พักได้ผ่อนนั่นล่ะ ข่อยก็อยากหาเงินส่งลูกข่อยให้มันเรียนให้มันจบ ลำบากปานใดยายก็อดเพราะว่ามันใกล้สิจบแล้ว คันลูกชายยายเรียนจบยายก็สิสำบายแล้ว
ยายก็จั่งแม่นเก่งคักเนาะ ส่งลูกจนเรียนจบจนได้ดิบได้ดีหนูดีใจนำเด้อยาย
จ้า ยายเมื่อก่อนเด้อ พอต้องไปส่งเงินให้เพิ่นอีกแล้วมื้อเนี่ย ขอบใจหลายๆเด้อ
จ้ายาย
ถ้ามันหมดมื้อใดก็บอกยายเด้อเดี๋ยวยายสิเอามาส่ง
จ้า จ้าไปขอบใจหลายๆจ้า
แม่ครับ ผมกลับมาแล้ว
อ้าว โอ้ยบักหลากลับมาแล้วบ่
ผมมีคนจะแนะนำให้แม่รู้จักด้วยครับ
เอ้าผู้ใดล่ะลูก
นี่
เพิ่น
นี่บุตรครับ แฟนผมเอง
สวัสดีค่ะ
เพิ่นอยู่บ้านใดล่ะลูก
เป็นคนกรุงเทพค่ะ
เอาจังสิ เข้าไปกินน้ำกินทาก่อนลูกไป
ไปตัวเองไปกินข้าวกัน
มีหยังจังคุยกันในบ้าน
ตัวเอง นี่บ้านตัวเองเหรอ ทำไมมันดูสกปรกแบบเนี้ย เขาอยู่ไม่ได้หรอกนะ
เขาก็ไม่อยากอยู่เหมือนกันแหละที่นี่อ่ะ ตั้งแต่เขาไปเรียนอ่ะเขาก็ไม่อยากกลับมาอีกเลย มันติดที่ว่าแม่เขาอยู่ที่นี่แหละ เขาเลยต้องกลับมา แต่ตัวเองไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวเขาจะพาตัวเองอ่ะไปอยู่ในตัวเมือง เขาไม่ปล่อยให้ตัวเองอยู่ที่นี่หรอก
จริงนะ
เอาลูกเอากิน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  กับข้าวมีแต่แนวแซ่บๆแนวเจ้ามักทั้งนั้นเลย
ตัวเองกินได้ไหม
อุ้ยตัวเอง มีแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เขากินไม่หรอกนะ
กินลองเบิง กินลองเบิงลูกแซ่บ
กินไม่ได้หรอก
แม่ คนกรุงเทพเขากินแบบนี้ไม่ได้หรอกครับ ไว้เดี๋ยวผมพาบุตรไปทานข้าวในตัวเมืองก็ได้ครับ
เอาจั่งซั้นติลูก
เออ แม่ครับ พอดีว่าผมจะไปพักในตัวเมืองนะครับ เพราะว่าผมได้ที่ทำงานที่โรงพยาบาลในตัวจังหวัดครับ
เอ้า แล้วบักหลาสิบ่มาอยู่นำแม่อีกติ
คงไม่ครับแม่ ถ้าแม่มีอะไรแม่โทรหาผมได้นะครับ
ยายเอาถ่านมาส่ง
จ้ายาย เอาไว้นี่ละ
เอาไว้หม้องเก่านี่บ่
จ้าไว้หม้องเก่านี่ละยาย หนักบ่ล่ะยาย อุ๊ย อุ๊ยยายยายเป็นอีหยังหลายบ่นี่
โอ้ย ยายปวดหลัง มันเป็นมาโดนแล้วล่ะบ่เซาจักเทื่อ
ยายเคยไปหาหมอจักเทื่อไปนี่ ก็ได้ยินข่าวว่าลูกชายเป็นหมอบ่แม่นติ คือบ่ให้เขารักษาให้
เขาบ่มีเวลาดอก เขาว่าคนไข้โรงพยาบาลหลาย เขาบ่มีเวลามาเบิ่งดอก
สิยากปานใดมันก็ควรสิมาเบิ่งแม่ก่อนบ่ ก็สิบ่มีเวลาปานนั้นติ บ่มาเบิ่งแม่ยามเจ็บยามป่วยยามไข้นี่สิมาเบิ่งยามใด คันซั้นสิเรียนสูงๆไปเฮ็ดอิหยังล่ะ
ก็สร้างเถาะ เดี๋ยวยายสิไปหาซื้อยานำบ้านเฮามากินก็ได้ดอก
เฮ้ย ก็ซั้นยายก็ท่าอยู่นี่จักคราวเด้อเดี๋ยวหนูสิไปเอายามาให้ เอานี่ยาย ยามังกรดำ กินตอนเช้า2แคปซูลตอนแลง2แคปซูลหลังอาหารเด้อ กินบ่โดนเดียวก็เซานี่ยายกินเลย
มันเป็นยาอีหยังอะล่ะ
ยาตัวเนี้ยยาดีเลยเด้ยาย ผู้ใดเขาก็กินกันแถวนี้นะ มันเป็นยากระไสเส้น แก้อาการปวดนำหลังนำแอวนำขาปวดเส้นปวดเอ็นปวดข้อมือนิ้วล็อกนิ้วซ้ายอิหยังหมู่เนี่ย ก็กินได้เบิดนั่นล่ะ ผู้ใดกินเพิ่นก็ว่าดี ยาตัวเนี้ย กำลังดังบักคักเลยเด้ ยายกินเลยเด้อสิได้เซา
กินโดนปานใดล่ะจั่งสิเซา
เห็นผลตั้งแต่กระปุกแรกเลยยาย ยายกินโลดสิได้เซาถ้าสิท่าให้ลูกชายยายมาน่ะคือสิบ่คือดอกหนูว่านั่น
ขอบใจหลายๆเด้อ ยายสิเอาไปกินลองเบิง โพดซะมันเจ็บมันปวดเนี่ยมันทรมาน ลุกไปไสมาไสก็ลำบากลำบนแล้วเดี๋ยวเนี่ย
จ้ะยาย ยายหนูสิบอกอีหยังอันหนึ่งเด้อ ยายน่ะเซาเฮ็ดงานหนักได้แล้วลูกก็เรียนจบพอแฮงแล้วให้เขาหาเลี้ยงเด้อที่นี่
โอ้ย ลูกเต้าเขาก็มีครอบมีครัว เขาก็มีภาระของเขา ยายก็บ่อยากไปเป็นภาระของเขาอีก
เฮ้ยชีวิตเจ้านี่ก็จั่งแม่นตารู้ตนคักเนาะยาย ยาย เป็นจั่งใดแหน่กินยามังกรดำแล้วนะดีขึ้นบ่
ดีขึ้นอยู่ ดีขึ้นบักหลายพุ่นละ ว่าแต่มันกระปุกละจักบาทล่ะ เดี๋ยวถ้าบักไส้มันมาสิให้มันไปซื้อมาให้กินอีกอยู่เนี่ยมันดีบักคักเลยยายกินไปบ่ทันหมดกระปุกเนี่ยรู้สึกว่ามันดีขึ้นบักหลายเลย
บ่แพงดอกยาย ยากระปุกละ390 บาทเอง
โอ้ เดี๋ยวบักไส้มาบัดนี้สิบอกมันซื้อมาให้อีกอยู่
จ้า
ยาเขาดีอีหลีเพราะว่าข่อยกินไปบ่ทันหมดพอกระปุก ถือว่ามันดีบักหลายเลยเนี่ยข่อยย่างไปได้มาได้แล้ว
เอ้า แม่นรถผู้ใดน่ะยาย หั่น
เอานั่นเด้ มาพอดี มาพอดีมาพอดี
ลูกชายยาย
เอามาเล่นนำแม่ติลูก
ใส่ยาย อุ้ยคือหล่อแท้วะ
โอ้ เว้าฮอดมาพอดี ออกรถมาอยู่ติลูก
ใช่ครับผมเพิ่งออกรถใหม่มาครับแม่ แม่พอดีว่าวันนี้ผม จะมาคุยเรื่องที่ดินกับแม่ด้วยครับ
ที่ดินนี่หยังอะลูก
ก็ที่ดินที่แม่บอกว่าจะโอนให้ผมไงครับ พอดีว่าช่วงเนี้ยผม เงินไม่พอใช้ครับทั้งต้อง ผ่อนรถจ่ายค่าบ้านแถมยังต้องแบ่งเงินให้บุตรเขาไว้ใช้ด้วยอะครับแม่ ผมเลยกะจะมาขอที่ดินแม่สักแปลงสองแปลงไปขายอะครับ
เดือนหมอมันบ่พอใช้ติปริน
เว้ยข่อยก็บ่รู้คือกันยาย
ถ้าพอใช้จะมาขอทำไม แม่ก็ถามอะไรไม่เข้าท่า
เออคันเรื่องที่ดินนั่นน่ะมันก็บ่มีปัญหาดอกที่ดินของแม่ทั้งหมดน่ะมันต้องตกเป็นของบักหลาอยู่แล้ว แต่ว่ามื้อนี้มาเล่นนำแม่ก็ดีเลยเด้อ แม่สั่งอิหยังจักอย่างแหน่เพราะว่าแม่เจ็บหลังแม่ปวดหลังเนี่ยปรินเพิ่นเอายามังกรดำเนี่ย ยาตัวเนี่ยมาให้แม่กินลองเบิ่งแม่ว่ามันดี เดี๋ยวเนี่ยแม่เซาเจ็บไปหลายแล้ว แม่เลยว่าให้บักหลาเนี่ยซื้อมาให้แม่กินนำจัก 2-3 กระปุกแหน่เด้อ มาเที่ยวหน้า
อุ้ยแม่ ยาตัวนี้ดีมากเลยนะครับ ผมก็แนะนำให้คนไข้อ่ะ ไปซื้อทานประจำ แม่เอาเงินมาเลยเดี๋ยวผมไปซื้อให้
โอ้ย ภาษาว่ายาราคากระปุกบ่กี่บาทส่ำนี้ซื้อให้แม่กินบ่ได้ติ บัดยามเลาหาเงินส่งเรียนจนจบนั่นน่ะเลาคือบ่เคยทวงบุญคุณจักเทื่ออยู่
ป้ามันไม่ใช่เรื่องของป้านะ
มันก็บ่แม่นเรื่องของกูดอก แต่กูเห็นแล้วกูทนบ่ได้ คนอีหยัง เลี้ยงเมียได้แต่เลี้ยงแม่บ่ได้ แบบเนี้ยมันหมายความว่าจั่งใดเป็นถึงหมอ เงินเดือนบักสูงหนึ่ง ยังมาขอเงินแม่ใช้อยู่ บ่อยากอายคนติ
อีป้า ปากดีจังวะ ยุ่งอะไรด้วยอ่ะ
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆเว้า
แม่ไปพูดให้คนอื่นฟังเหรอว่าผมเป็นคนไม่ดี
แม่บ่ได้เว้าหยังแม่บ่เคยได้เว้าหยังจักเทื่อ
แล้วทำไมอีป้านี่มันถึงมาด่าผมได้ล่ะ
กูสิบอกอีหยังให้มึงรู้เด้อ มึงเคยหูบ่ ว่ายายเราน่ะลำบากส่ำใด กว่าสิได้เงินมาแต่ละบาทที่สิมาส่งให้มึงเรียนให้มันจบเนี่ยเราต้องตากแดดหน้าแลหน้าดำ เผาถ่าน หาเงินงกงกเพื่อที่สิมาส่งให้มึงเรียน เราสิกินอีหยังเราก็คิดฮอดแต่มึง มึงเคยหูบ่
อย่าไปฟังมันนะ ก็ถูกแล้วนี่ เป็นแม่ก็ต้องหาเงินส่งให้ลูกเรียนก็เป็นเรื่องธรรมดา และอีกอย่างนะ ชัยอ่ะก็ต้องมีลูกมีเมียมีครอบครัว แล้วจะมาทวงบุญคุณอะไร
บท ไปกันเถอะ เขาไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว
โอ้ยไปเลย บักลูกเนรคุณ บักบ่ฮู้จักความ
ไอ้ป้าอยากโดนตบเหรอ
ใช
วาส่นาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อ
ใช่ ขึ้นมาก่อนลูกขึ้นมาก่อน
บ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตาย
อย่าถิ่มแม่ไป ใช่
ปล่อยมันไปโหลดยาย
นี้มันแขวนคอสู่บาดยางอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิด
ลูกซัวๆแบบเนี้ย อย่าไปเสียดายมัน
แต่ว่าข่อยมีลูกผู้เดียวปาลิน
นำคุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกข้างภูเขาเฝ้า
ถ้ามีลูกแบบเนี้ย บ่มีหยังสิดีกว่าเลยยาย
ใช
ตอบ่แทนผู้เฒ่าก่อ่นเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้ที่ยังแต่พอขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้ซื่นสม
ใช กลับมาหาแม่ก่อน
ลูกอยากให้แม่ซื่นสม คือทอดเด แม่อยู่หมองใดลูกอยากตอบแทนพระคุณอีแม่หายังเทียมทอบ่ได้ดอกเด้อ ยกมือใส่หัวขอโทษสุอย่างที่ลูกเคยเฮ็ดให้แม่เสียใจ เสื้อผ้าจนเก่าลูกบ่เคยเปลี่ยนซื้อให้แม่ใส่ แนวอยู่แนวอยากที่เจ้าจมหา มื้อนี้ได้ปากทูบเอิ้นใส่ แม่เอ๋ยมาเด้อ กินข้าว